สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Fzx Gamer นะครับผมวันนี้เราก็มากันใน รายการเลยแล้วกันนะ เป็นรายการ Fzx Review นะ ก็วันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมารีวิวเจ้าตัวคีย์บอร์ดกันอีกเช่นเคยนะครับผมก็จากค่ายเดิมเลยนะครับนะบริษัทเดิมเลยก็คือ Tsunami นะครับได้ส่งคีย์บอร์ดมาให้ผมได้รีวิวกันนะครับผมเพราะว่าเดี๋ยวเร็วๆนี้นะครับจะมี challenge นะครับเขาเรียกว่าอะไรเป็นแคมเปญนะครับของทาง Tsunami เลย ซึ่งท่านผู้ชมเนี่ยสามารถเข้าไปร่วมแคมเปญได้นะครับไปซื้อของแล้วมันจะมีแบบลดราคาอะไรประมาณนี้เป็นโปรโมชั่นพิเศษนะครับก็บอกได้เลยว่าน่าสนใจมากๆนะครับนะมีอะไรที่น่าสนใจเดี๋ยวเราจะมาอธิบายให้ท่านผู้ชมได้รับรู้รับฟังกันในคลิปนี้นั่นเองนะครับทุกคนก็ก่อนจะไปฟังรายละเอียดสำหรับแคมเปญนะครับก็เดี๋ยวเรามาดูสำหรับคีย์บอร์ดก่อนเลยละกันนะครับซึ่งเจ้าคีย์บอร์ดตัวนี้นะครับผมก็มีชื่อว่า Tsunami MK หนึ่งร้อย นั่นเองนะครับทุกคนอ่าก็เป็นคีย์บอร์ดหนึ่งร้อย คีย์นี่เลยนะครับผมก็จะเป็นรายละเอียดประมาณนี้เลยเนาะโอเคสำหรับกล่องก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้นะครับซึ่งคีย์บอร์ดตัวนี้เนี่ยมีสองสีนะครับจะมีสีดำและสีขาวก็เป็นคีย์บอร์ด Mechanical อีกเช่นเคยซึ่งสำหรับสายของตัวนี้เนี่ยก็จะเป็น Type C นะครับนี่มีบอกเลยด้านบนนะครับผมอ่ะโอเคเดี๋ยวเราเปิดดูกล่องกันเลยดีกว่านะครับผมว่ามีอะไรด้านในบ้างนะครับไปดูกันเลยนะครับผมสำหรับการรีวิวก็ง่ายๆเลยครับเนี่ยเปิดออกมาปึ๊บ น่านะครับผมก็ท่านผู้ชมซื้อมาก็จะไม่มีคีย์บอร์ดนะครับ <laughs> ทุยไม่ใช่นะครับทุกคนอันนี้ก็คือผมได้แกะคีย์บอร์ดออกมาแล้วแหละนะครับเดี๋ยวดูกันในกล่องก่อนว่ามันมีอะไรบ้างนั่นเองนะครับ ก็ด้านในก็จะเป็นนี่เลยครับผมคือเรียกง่ายๆเลยก็คือเป็นเหมือนแบบคู่มือนะครับจะให้ดูว่ามันเป็นยังไงนะนี่อ่ะ จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเปิดเข้าไปด้านในก็จะมีบอกนะว่าปุ่มไหนเป็นอะไรนะคีย์ลัดอ่ะเออเนี่ยมันจะมีบอกว่าคีย์ลัดเรากดอ่า เอฟ เอ็น นะครับกับอะไรเนี่ยมันก็จะขึ้นบอกเลยนะโอ้โหกล้องไม่ไม่โฟกัสเลยเว้ยขออภัยด้วยนะครับกล้องมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่คือใช้กล้องมือถือถ่ายนะครับทุกคนนะเดี๋ยวเราจะมารีวิวเพิ่มเติมกันนะครับส่วนต่อไปก็จะเป็นอะไรเอ่ยครับนี่อันนี้เลยนะครับผมที่เรียกว่าเป็นตัวดึง keycap นะครับอ่ะในส่วนตัวกล่องก็น่าจะเป็นประมาณนี้นะครับทุกคนด้านหลังมีอะไรอีกบ้างเดี๋ยวดูก่อนนะ ด้านหลังก็จะมีบอกว่าเป็นปุ่มอะไรนะครับผมวันนี้ที่เราได้มาก็จะเป็น Red Switch อีกเช่นเคยนะครับทุกคนนี่มันจะมีทั้งหมดสามปุ่มนะครับมี Blue Switch Red Switch แล้วก็ Brown Switch นั่นเองนะครับอ่าแล้วก็รายละเอียดด้านบนท่านผู้ชมก็สามารถอ่านดูได้นะครับผมนี่จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับโอเคนะฮะ อ่ะก็เดี๋ยวเราไปชมเจ้าตัวคีย์บอร์ดกันเลยดีกว่านะครับผมผมจะเรียกคีย์บอร์ดมาโดยการดีดนิ้วฮะซึ่งเดี๋ยวผมจะทำการ นะวางกล่องไว้ตรงนี้แล้วก็แค่เราทำการดีดนิ้วคีย์บอร์ดก็จะมาแล้วครับผมฟึบเป็นไงครับทุกคนมาแล้วเห็นไหมอันนี้ก็คือเจ้าตัวคีย์บอร์ดนั่นเองนะครับทุกคนเป็นยังไงบ้างครับแบบผมได้สีขาวมานะเป็นตัวที่บอกเลยว่าดูแบบสะอาดตามากนะครับเหมาะสำหรับผู้หญิงก็ได้ผู้ชายก็ดีอ่ะใช่ป่ะเออคือผมยังชอบเลยนะครับสีขาวมันดูสะอาดตาดีนะโอเคส่วนสองอย่างนี้ เดี๋ยวจะให้ดูอันนี้ก่อนแล้วกันนะครับปุ่มของเราก็คือเป็น Red Switch ใช่ไหมจริงๆก็อ่ะรีวิวให้ดูสักหน่อยนึงแล้วกันนะเดี๋ยวจะถอดให้ดูนะครับ อ่ะดึงมาให้ดูสักหนึ่งอันปุ๊บนี่นะครับ ให้ดูชัดๆนะครับผมอันนี้ก็คือเป็นตัวปุ่มที่เป็น Red Switch นะครับก็จะเป็นปุ่มที่บอกได้เลยว่าเสียงนุ่มนวลมากนะครับทุกคนนุ่มนวลละมุนมือละมุนลิ้น <laughs> นะโอเคใส่กลับไปเหมือนเดิม อ่ะ นี่แหละตัวตัวคีย์บอร์ดจะเป็นประมาณนี้คือบางครั้งกล้องมันอาจจะไม่โฟกัสนะทุกคนต้องขออภัยด้วยส่วนด้านหลังนะครับมันจะมีด้านหลังก็คือเป็นอ่ะก็สามารถดึงอันนี้มาได้นะครับเขาเรียกว่าเป็นตัวกันลื่นแล้วก็ยกให้มันแบบกดเวลาตั้งมือเราจะกดง่ายขึ้นนะผมก็ไม่รู้จะอธิบายยังไงดีทุกคนเวลาตั้งมันจะเป็นประมาณนี้อ่าทรงมันก็จะแบบขึ้นมาแล้วก็เวลาพิมพ์อะไรเงี้ยมันก็จะสบายขึ้นแล้วก็สายเออลืมรีวิวสายนะครับสายเดี๋ยวผมให้ดูก่อนผมเสียบไว้กับคอมแล้วอ่ะเนี่ยสายมันจะเป็นประมาณนี้จะเป็น Type C นะครับทุกคนโอเคนี่จะเป็นสีทองด้วยนะโอ้โหกล้องนี่แบบโฟกัสให้พี่หน่อยน้องคือเป็นสาย ยู เอส บี ที่เป็นเคลือบสีทองด้วยไงโอเคนะครับเอาล่ะเดี๋ยวเราจะมาลองเสียบกันดูเลยดีกว่านะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะครับสีสันมันจะสวยงามขนาดไหนเรามาดูกันนะครับโอเคก็ทำการเสียบด้านบนนี้เลยนะครับนี่มีช่องให้เสียบบนซ้ายนะครับอ่าท่านผู้ชมน่าจะเห็นนะครับผมเดี๋ยวเสียบเลยปึ๊บ โอเค นี่ครับขึ้นมาเรียบร้อยนะครับเป็นสีเฟดขึ้นมาทางด้านข้างนะครับปึ๊บนี่นะครับผม เป็นประมาณนี้เลยนะครับในกล้องมันอาจจะดูแปลกๆนะอาจจะดูมันไฟกระพริบกระพริบ <laughs> ผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันเพราะผมถ่ายในกล้องมือถือนะครับนี่ต้องขออภัยด้วยแต่เวลาเราแบบมองด้วยสายตาจริงๆอ่ะมันจะแบบเป็นไฟที่สวยมากนะแบบมันเป็นสีขาวแล้วก็มีไฟอ่ะผมชอบแบบนี้มากเลยนะเออแล้วคือในตัวปุ่มของเขามันจะเป็นแบบนี้ทุกคนมันเหมือนเป็นสองชั้นอ่ะเห็นปะเดี๋ยวเดี๋ยว โอเคโหกว่ามันจะโฟกัสได้ผมนะมันเห็นปะ มันจะแบบเหมือนให้ไฟออกมาทางที่มันลอดด้านข้างอ่ะเห็นปะซึ่งผมบอกเลยว่าดีไซน์สวยมากๆนะครับผมผมชอบมากๆนะครับผมแล้วก็ขนาดมันก็ไม่ได้ใหญ่เทอะทะเกินไปนะมันเป็นขนาดหนึ่งร้อยปุ่มอ่ะหนึ่งร้อยคีย์ท่านผู้ชมคิดดูดิมีอ่า numpad ด้วยด้านข้างมี numpad ด้วยนะครับทุกคนโอเคนะครับเบื้องต้นก็จะเป็นประมาณนี้เนาะเดี๋ยวเรามาสู่ช่วงแคมเปญของทาง Tsunami เลยแล้วกันนะครับอ่ะคือเจ้าตัวนี้เนี่ยจะเป็นเซต combo ด้วยนะครับมันจะไม่ใช่แค่คีย์บอร์ดอย่างเดียวนะครับมันจะมีเมาส์ให้เราด้วยนะครับสำหรับเซตนี้นะครับผมเดี๋ยวจะให้ดูนะเมาส์ที่ได้มาเนี่ยจะเป็นเมาส์แบบไร้สายนะครับตัวนี้เลยนะครับทุกคนเห็นไหมอ่าลักษณะเมาส์จะเป็นประมาณนี้นะครับเดี๋ยวจะมาเปิดให้ดูนะว่าด้านในเป็นยังไงเนาะก็คือมันจะเป็นเซต combo นะครับผมคือรายละเอียดจะอยู่ใต้คลิปเลยนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับคือเบื้องต้นเลยเนี่ยก็คือเป็นโปรโมชั่นพิเศษสำหรับวันที่สิบนะครับผมก็คือเป็นวันที่สิบเดือนสิบของทาง Shopee นะครับท่านผู้ชมกดคลิกลิงก์ไปได้เลยนะครับผมเพื่อซื้อสินค้านะคลิกลิงก์ไปปุ๊บนะครับท่านผู้ชมก็จะโผล่ใน Shopee นะครับแล้วก็ไปดูรายละเอียดได้เลยนะหากใครสนใจนะครับผมโอเคเดี๋ยวผมทำการแกะอ่าเมาส์มาให้ดูก่อนเลยนะครับว่าเป็นยังไงเนาะ เดี๋ยวตั้งตรงไหนดี ด้านบนแล้วกันครับนี่เมาส์จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมยังไม่ได้แกะเลยนะเห็นปะมีอ่าพลาสติกเคลือบไว้อยู่นะครับนี่จะเป็นประมาณนี้เราก็สามารถใส่ถ่านได้ข้างในนะครับอันนี้จะไม่รีวิวอะไรมากนะส่วนใหญ่เดี๋ยวผมจะมาโฟกัสเกี่ยวกับคีย์บอร์ดมากกว่านะครับส่วนตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นชุด combo แค่นั้นเองนะครับ อ่าโอเคนี่จะเป็นประมาณนี้เลยใส่ถ่านสองก้อนนะครับจริงๆด้านในมันก็มีถ่านแถมมาให้นะครับแต่ผมยังไม่ได้ใช้นั่นเองเนาะโอเคเรามาเข้าเรื่องคีย์บอร์ดของเรากันต่อคือสำหรับใครที่กำลังแบบหาคีย์บอร์ดอยู่อะไรประมาณนี้นะครับสนใจแบบอยากจะไปดูแคมเปญเขาลดราคาแบบโอ้โหลดเยอะมากจริงๆนะท่านผู้ชมสามารถไปดูได้นะครับก็คือคลิกตามลิงก์ไปได้เลยนะครับมีโค้ดด้วยอ่ะโค้ดลดเพิ่มห้าสิบบาทอะไรอย่างนี้นะครับก็ไปดูได้นะครับมีจำนวนจำกัดด้วยนะต้องรีบไปดูนะครับเดี๋ยวจะไม่ทันคนอื่นเขานะและอีกอย่างนะครับทุกคนร้านของ Tsunami เนี่ยลดสูงสุด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียวเชียวนะเออและลดเพิ่มสูงสุดอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ใน Shopee นะครับผม Shopee เท่านั้นนะย้ำว่าเป็นทาง Shopee นะครับทุกคนเอาล่ะเดี๋ยวเรามาในเรื่องของคีย์บอร์ดบ้างแล้วกันนะครับคีย์บอร์ดก็จะเป็นคีย์บอร์ดหนึ่งร้อยปุ่มนะครับทุกคนก็มีแบบเล่นไฟนะครับคือแบบฟังก์ชันไฟเขาจะไม่เหมือนกับ เอ็ม เค รุ่นอื่นๆนะครับก็คือทาง Tsunami เนี่ยคีย์บอร์ดเขาจะเป็นรุ่นแบบ เอ็ม เค อ่าคือผมเคยรีวิวไปแล้วอีกคลิปหนึ่งนะครับคลิปก่อนหน้านี้เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ให้นะครับด้านใต้อ่าคลิปนะครับอ่าเดี๋ยวทิ้งเอาไว้ให้ถ้าหากว่าใครอยากจะไปดูคลิปเก่านะเจ้าตัวคีย์บอร์ดตัวนี้ก็แน่นอนนะครับผมว่าเชื่อมด้วยสาย ยู เอส บี นะครับรองรับ Mac iOS Android ก็รองรับหมดเลยนะครับดีไซน์ปุ่มเป็น Pudding Key นะครับ Pudding Key ก็เหมือนที่ให้ดูนั่นแหละนะครับมันเป็นแบบเหมือนสองชั้นเป็นเหมือนพุดดิ้งอ่ะเห็นปะคือแบบมันสวยนะท่านผู้ชมแบบเวลาไฟมันลอดออกมาด้านข้างเนี่ยคือแบบโอ้โหถ้าแบบปิดไฟนี่สวยมากๆนะทุกคนก็มีฟังก์ชันอื่นๆก็คือเหมือนที่ไฟเหมือนที่ผมบอกนะว่ามันเนี่ยกด เอฟ เอ็น นะครับ เอฟ เอ็น ปุ่มตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะซูมเข้ามาให้ดูดีกว่านะครับโอเคท่านผู้ชมแสบตาไหม <laughs> ให้ท่านผู้ชมโฟกัสที่ปุ่ม เอฟ เอ็น กับปุ่มอ่าเอาง่ายๆท่านผู้ชมดูเป็นตัวไอคอนที่เป็นรูปไฟเนี่ยเห็นปะอ่าเนี่ยกดไปเลยปุ๊บกดไปอีกรอบนึงก็จะเป็นโหมดฟังก์ชันอันใหม่ไฟเป็นสีสวยงามมากนะครับอาจจะดูในกล้องมันไม่ค่อยแบบมันไม่ค่อยเรียวเท่าไหร่อ่ะเพราะว่าคือถ้าเราดูแบบผ่านตาตัวเองมันจะสวยมากๆนะทุกคนกดไปได้เรื่อยๆนะครับมีฟังก์ชันเยอะมากๆนะครับนะอันนี้ก็เวลาพิมพ์มันก็จะเป็นไงปึ๊บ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 เห็นปะและแน่นอนนะครับตัวนี้ก็ยังสามารถปรับไฟได้เหมือนเดิมนะครับแบบว่าอยากให้ไฟสว่างก็เนี่ยดูที่ปุ่มตรงนี้เลยนะผมจะซูมเข้าไปให้ดูฟืบนี่ปุ่มลูกศรกด เอฟ เอ็น เหมือนเดิมนะครับ เอฟ เอ็น เนี่ยกดเหมือนเดิมเลยแล้วก็ถ้าอยากให้ไฟมันลดลงก็กดตรงนี้นะครับฟึบกดลงลดลงนี่จนดับได้เลยนะครับอันนี้คือดับแล้วถ้าดับแล้วมันจะมีแบบเป็นไฟแจ้งเตือนอยู่ที่ตัวนำนะครับผมแล้วก็ถ้าอยากจะเปิดก็กดด้านบนนะครับเปิดจนสูงสุดเลยนี่ถ้าสูงสุดจะเป็นประมาณนี้นะไฟจ้ามากหรือถ้าหากเป็นทางด้านซ้ายด้านขวานี่นี่เห็นไหมปุ่มด้านซ้ายด้านขวาเนี่ยก็คือมันเป็นความเร็วนะครับอ่าความเร็วยังไงนะครับเดี๋ยวขออนุญาตซูมขึ้นมาเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ขอใช้เป็นฟังก์ชันที่แบบมันเป็นอ่ายังไงเป็นคลื่นเป็นอะไรเงี้ยเดี๋ยวให้ดูก่อนนะครับอ่าแบบนี้แล้วกันนะมันจะแบบกระจายไปทางด้านนอกกันปะอ่าความเร็วก็คือ เอฟ เอ็น แล้วก็กดไปเหมือนเดิมปึ๊บเนี่ยอันนี้เร็วสูงสุดเลยป่ะโอ้โหไปอย่างไวเลยครับดูแล้วถ้าลดลงก็จะแบบมันจะมี ถ้าแบบมันสุดแล้วมันก็จะมีไฟกระพริบที่ตัวนำตรงนี้นะครับ ก็อันนี้ก็ไปเล่นกันได้ลูกเล่นมันเยอะจริงๆนะครับทุกคนในส่วนของทางคีย์บอร์ดเจ้าตัวนี้นะฮะนะและผมลืมบอกเอ่อสิ่งที่สำคัญเลยก็คือทางสินค้าเนี่ยรับประกันนะครับผมสองปีเต็มบอกเลยว่าระยะเวลาสองปีนี่ก็คือมีประกันนะครับทุกคนสำหรับสินค้าเจ้าตัวนี้นะครับนะนี่เป็นไงบ้างครับเดี๋ยวขออนุญาตลองปิดไฟดูป่ะไม่มั่นใจว่าปิดไฟแล้วมันจะออกมาดูสวยหรือเปล่าลองดูนะเอาล่ะลองลองกดดูปุ๊บมาเชี่ยโคตรสวยครับทุกคน <laughs> ขออภัยในคำหยาบแต่ว่ามันสวยจริงสรุปคลิปนี้มารีวิวไฟหรือมารีวิวคีย์บอร์ดแต่นั่นแหละนะครับโดยรวมคือผมลองไปเล่นมาดูแล้วนะบอกเลยว่าการกดปุ่มอะไรเงี้ยก็คือแบบ smooth ทุกอย่างนะครับบอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคาจริงๆนะครับทุกคนและเน้นย้ำกันอีกรอบนะสำหรับใครที่ต้องการนะครับผมจะเข้าร่วมแคมเปญอยากไปลองซื้อดูนะครับก็คือมันจะมีแบบลดราคาอะไรต่างๆนะครับสำหรับทาง Tsunami นะครับก็คลิกลิงก์เข้าไปเลยนะครับลิงก์ใต้คลิป description ของผมนี่แหละกดไปปุ๊บนะครับท่านผู้ชมก็จะไปโผล่ในทางร้านค้านะครับผมหรือว่าใครจะติดตามร้านค้าทางเพจ Facebook ก็มีนะครับของทาง Tsunami นะอยากไปดูสินค้าอื่นๆนะครับทางร้านค้ามีสินค้าเยอะมากที่เป็นเกม gaming gear นะครับโอเคนะครับเดี๋ยวลองพิมพ์ดูแล้วกันนะว่ามันมีเสียงแบบไหนนะครับผมจะลองเงียบดูนะครับแล้วก็ท่านผู้ชมลองฟังเสียงกันดูนะครับ เป็นไงบ้างครับทุกคนผมก็ไม่มั่นใจว่าเสียงมันจะออกมาเป็นยังไงนะเพราะว่าไมค์ผมมันก็อยู่ใกล้กับคีย์บอร์ดเหมือนกันนะเวลาพิมพ์จะเป็นประมาณเนี้ย โอเคครับสุดท้ายนี้นะครับทุกคนก็สำหรับใครที่สนใจคีย์บอร์ดตัวนี้นะครับอยากจะลองซื้อไปใช้หรือว่าอยากจะไปดูรายละเอียดต่างๆก็กดไปได้ใต้คลิปเลย description ผมมีครบหมดทุกอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นรายละเอียดต่างๆของทางคีย์บอร์ดหรือว่าเป็นแคมเปญนะครับของทาง Tsunami นะครับผมแล้วก็สุดท้ายนี้ก็ต้องขอบคุณทาง Tsunami ด้วยนะครับที่ส่งเจ้าตัวคีย์บอร์ดมาให้ผมได้รีวิวกันอีกนะครับผมแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่มาดูด้วยนะครับที่มารับชมนะครับขอบคุณมากๆนะครับอ่าลืมลืมลืมนี่มีนี่ด้วยนะครับอ่าเมาส์นะครับผมมันเมาส์ไร้สายนะตั้งนี้แล้วกันนะครับ <laughs> โอเคก็สำหรับแคมเปญนี้ก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับถ้าใครชอบฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กับ Fzx Gamer ด้วยเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม